ขอบสนามหามมาเล่า ข่าวบอลมันๆที่ท่านไม่ต้องอ่าน แค่มาที่นี่ผมจะอ่านให้ฟัง หากท่านถูกใจกดไลค์คลิปไว้ด้วย จังหวะนี้เลยเหมาะเหม็งที่สุด คูดิชินี่เร้าปืนใหญ่ดึงเช็คเฝ้าเสา คาร์โล คูดิชินี่อดีตผู้รักษาประตูของเชลซีออกมาบอกว่าเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่ปีเตอร์เช็คนายด่านวัย สามสิบสอง ปีนะฮะต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านั่งบขสย้ายทีมพร้อมกับแนะนำว่าอาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้ถ้าจะเอาเนี่ยนะครับก็ควรจะเร่งพิจารณาเซ็นสัญญาเขาโดยเร็วครับ นายด่านทีมชาติเช็คได้ลงสนามเป็นตัวจริงเพียง ห้า นัดเท่านั้นในฤดูกาลนี้หลังตกเป็นเพียงตัวสำรองเพราะบอสใหญ่อย่างโซเซ่มูรินโญ่ไว้ใจให้ทางติโก้กูตัวผู้รักษาประตูชาวเบลเยียมรับหน้าที่เฝ้าเสามากกว่า ซึ่งตอนนี้นะฮะก็เป็นสาเหตุให้อดีตผู้รักษาประตูสิงห์บลูเชื่อว่าถึงเวลาแล้วจริงๆครับที่เช็คเนี่ยน่าจะต้องระเห็จออกไปจากทีม ซึ่งสังกัดใหม่ที่เหมาะสมเนี่ยตอนนี้มีอยู่ทีมเดียวก็คือปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ โอ้ผมว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องผู้รักษาประตูมานานนะตั้งแต่เดวิดซีแมนยันเยนเลมันย้ายออกไปเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะไว้ใจได้อีกเลย ส่วนไอ้วอตเชเชสนี่เนี่ยเองก็อยู่ในฟอร์มตกผีเข้าผีออก สาม วันดี สี่ วันไข้ไม่เคยจะทำผลงานได้ดีต่อเนื่อง ฉะนั้นด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยปีเตอร์เช็คเนี่ยกลายเป็นเพียงตัวสำรองไปแล้วอาร์เซนอลเนี่ยก็ควรจะรีบจดปากกาโดยเร็วโดยเจเวนเกอร์เนี่ยอย่างงกมากจ่ายซะ สำหรับแฟนๆเชลซีและแฟนๆขอบสนามแฟนๆปืนนะครับคิดว่าเช็คเนี่ยจะย้ายหรือเปล่าหรือจะยอมเป็นตัวสำรองต่อไป ใครเหมาะกับการเป็นตัวจริงของเชลซีมากกว่ากัน สามารถออกความคิดเห็นของตัวเองลงไปในข่าวนี้ได้เลยครับผม ขอบสนามต้นตำรับเสียงแรกแห่งประเทศไทยที่อ่านข่าวบอลมันๆให้ท่านฟังโดยท่านไม่ต้องอ่านเอง หากท่านฟังและชอบใจอย่าลืมไลค์คลิปไลค์เพจเพื่อติดตามผลงานต่อๆไปของพวกเรา ขอบคุณมากครับ